สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อน ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ เป็นพระที่ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านนะครับ องค์ขุนนาง เป็นพระที่ สวยสำหรับพ่อใหญ่มหานะครับ มองแล้วนี่ จับใจ มองแล้วนี่เย็นตา มองแล้วนี่มีพลัง ได้สัมผัสนี้รู้สึกว่า มีพลังอย่าง รุนแรง ใน ความ ตั้งจิตตั้งใจ พ่อใหญ่มหาที่ได้ครอบครององค์นี้นะครับ แต่ก็คง ไม่อยู่ในสายตาของหลายท่านนะครับ หลายท่านก็คงมองผ่านหลายท่านก็คงไม่สนใจ หลายท่านก็คงไม่แลนะครับ ก็ตามนั่นแหละครับเรา ต่างจิตต่างใจ ต่างภูมิหลังต่างปัญญาต่างที่มา เข้าใจนะครับ งดดราม่านะครับ ชอบแบบไหนก็ไปตามนั้น แต่องค์นี้พ่อใหญ่มหานี่ชอบนะ เพื่อนสมาชิกลองดู ลองพิจารณาเพ่งเฉพาะองค์พระนะครับ เนี่ยองค์พระนะครับ ดูพระอุระสิครับ ได้สมส่วนกับองค์พระนะ ลักแร้นี่ทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระนี่สูงขึ้นเล็กน้อย พระพักนี่เป็นผลมะตูม ดูพระอุระดูหน้าอกดูแขนดูพระพักหรือว่าดูเศียรท่านเนี่ย บึกบึนสุขุมคัมภีรภาพตามแบบฉบับของ หลวงศิษย์นะ แต่ถ้าเรามองฐานลงมาด้วยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เรามองรูปฐาน ดูแล้วนี่สง่างาม นะครับ แล้วก็เห็น เม็ดมวลสาร เรียกว่า เม็ดพระธาตุค่อนข้างจะชัดสำหรับองค์นี้ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย เป็นหลัง เสี้ยนไม้นะเพื่อน สมาชิก หรือว่าเป็นหลังหวีเสนียดที่พวกเราทราบกันดีนะ หลังหวีเสนียด ที่มาในตามตำราที่ครูบาอาจารย์พาเรียกนะครับ หลังหวีเสนียด แต่ว่าพ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะเพื่อนสมาชิก เป็นการเอาลักษณะ แป้นไม้ไผ่ที่ท่าน ทุบให้แบนๆกดมวลสารปาดนะลักษณะการปาดนะ ปาดขึ้นไปอย่างนี้นะครับนี่ เพราะว่าเราเห็นร่องรอยการจิกทางด้านขวามือเราซ้ายองค์พระตรงนี้นะ กดลงเนี่ย กดลงจะหนักเห็นไหมครับพอกดลงปั๊บปาดขึ้นนี่ ร่องทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือของพระขวามือเราเห็นไหมครับท่านก็จะลึก พอสะบัดกดลงปาดขึ้นก็จะ เลือนลางเบาเบาขึ้นทางด้าน ซ้ายมือเราขวาองค์พระตรงนี้ จะเบาเห็นไหมครับ เหมือนเราเข้าใจการปาดจากด้านหน้านะนี่เห็นไหมเพื่อนๆด้านหน้าพระ ปาดนะตัดขอบปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ หลายท่านเรียกหวีเสนียดก็ตามนั่นนะครับแต่ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะก็มีคนแย้งมานะ หวีเสนียดฟังแล้วมันแบบ นะ <laughs> ระแคะระคายหูอยู่หวีเสนียดแบบ ไม่ราบลื่นนะ <laughs> เสนียดอะไรสักอย่างหนึ่งหวีก็หวีแต่หวีเสนียดมันแปลกๆท่านว่าอย่างนั้นก็เลย พ่อใหญ่มหาก็ศึกษาเพิ่มเติมค้นคว้าหลายท่านก็นิยมเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะ เนี่ยเหมือนเสี้ยนไม้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนี่คือด้านหน้าปาดจากด้านหน้า ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหา รู้สึกว่า เคย อาราธนาองค์นี้เป็นองค์ ประจำกาย อยู่ เป็นปีนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ มี ประสบการณ์เรื่องเล่านะ พ่อใหญ่มหานี่จะเดินตอนเช้าเวลาไปทำงานนะเดินออกจากหมู่บ้านที่จะไปขึ้นรถ ไปมหาลัยนะ ถ้านั่งวินก็20 บาทนะ ก็ไกลนะครับเกือบ2 กิโลนั่งวิน20 บาทเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็ ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะ ปีหนึ่งแล้วนะเพื่อนสมาชิกนี่เข้าปีที่2ที่ทำอย่างนี้คือเดิน เพียงแค่ว่าเราตื่นเช้าขึ้นมา เรา ทำตัวให้ เป็น บริหารจัดการตัวเราให้ดีว่างั้นเถอะนะ ถ้าเรานั่งรถวินไปแล้วอาจจะตื่นสายได้30 นาทีแต่ต่างว่าเราเดินเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้30 นาทีเราก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาอีก30 นาทีจากปกติเวลาที่เคยตื่น เรียกว่าบริหารทำตัวเองนะ พ่อใหญ่มหาก็เดินออกจากบ้านนะ เดินออกแต่เช้าเพื่อที่จะไปขึ้นรถ ไปทำงานที่มหาลัยถ้านั่งวินก็20 บาท ทุกครั้งจะไม่ลืมพระที่คอนะเป็นชุดเบญจภาคีพ่อใหญ่มหาเคยนำองค์นี้เป็นองค์ประจำกายเป็นพระประธานในชุดเบญจภาคี วันนั้นเป็นวันตรุษจีนนะคนจีนเขาก็จะมาตั้ง ไหว้เจ้าใช่ไหมนึกภาพใช่ไหมครับหน้าร้าน พ่อใหญ่มหาก็เดินทุกวันแหละครับแต่ว่าหมาเขาเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงไว้เขาก็เลี้ยงไว้ในบ้านใช่ไหมเขาก็จะมัดเลี้ยงไว้แต่ว่าวันนั้นวันตรุษจีนแต่เช้า6 โมงเช้าเขาขึ้นมาไหว้เจ้านี่เปิดบ้านมาไหว้เจ้า แล้วหมาก็วิ่งออกมา คือพ่อใหญ่มหาจะเดินตามฟุตบาทอยู่แล้วแต่ว่า ร้านที่เขาเปิดร้านมาไหว้เจ้าแต่เช้าเนี่ยมันอยู่คนละซีกถนนนะ คือถนนกั้นกลางจะมีตึกแถวสองข้างใช่ไหมเขาก็ไหว้อีกข้างหนึ่งพ่อใหญ่มหาก็เดินข้างก็เดินไปปกติเดินก้มหน้าเดิน ไปปกติ หมาเจ้าของบ้านที่เขากำลังไหว้เจ้าอยู่ก็ออกจากบ้านมาวิ่งมา เป็นหมาแบบหมาไทยเลยนะไทยหลังอานเลยนะ เดินปกติ ก็ไม่เห็นไม่ได้มองซ้ายมองขวาเดินมองแต่ด้านหน้า หมาเขาวิ่งมาเลยนะ เพื่อนสมาชิกวิ่งข้ามถนนมาเลย คือ หมาเนี่ยก็เคยกัดเด็กที่มาซื้อของกัดนักเรียนที่มาซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ บ้านเขาแถวหน้าร้านเขาด้วย พ่อใหญ่มหาไม่เห็นก็เดินปกติวิ่งข้ามถนนมาผู้คนร้องโวยวายแล้วนะเจ้าของหมา จะวิ่งมาจับก็ไม่ทันพอหมาตัวนั้นวิ่งมาด้านหลังพ่อใหญ่มหาพอเขาร้องโวยวาย พ่อใหญ่มหาก็หยุดเดินแล้วก็หันมา หมาวิ่งมาใส่เลยนะแล้วพ่อใหญ่มหาก็ชี้มือ ชี้ คือไม่ได้ตกใจแต่เรามีสติเรา คือจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้ เพราะมากระชั้นชิด เขาวิ่งมาถึงพ่อใหญ่มหาพ่อใหญ่มหาก็ชี้ก็หยุด คือถ้าไม่หยุดถ้าจะกัดเราก็กะว่าจะเตะนะ คือถ้าเตะเราก็ได้แผลหมาก็คงได้แผลถึงจะกัดเขาก็ กัดจากการเตะของเราเนี่ยก็คงจะไม่เข้าลึกหรือว่าอาจจะ กัดอาจจะไม่ได้เวอะหวะหรืออาจจะ ไม่เป็นแผลลึกนะถ้าหากว่า เราเตะขณะที่เขากัดนะเพราะแรงปะทะมันต่างคนต่างแรงเขาก็แรงมาแล้วก็แรงไปมันอาจจะ เจ็บอาจจะเข้าอาจจะเป็นแผลแต่ก็คงจะไม่หนักเท่ากับ เรายืนเฉยๆให้เขาวิ่งมาขย่ำเพื่อนสมาชิกนึกออกใช่ไหม คือแต่ว่าถ้าจะทำอย่างพ่อใหญ่มหาได้ต้องคนนั้นต้องมีสตินะถ้าเป็นเด็กผู้คนทั่วไปคงโวยวายร้องตกใจวิ่งหนีเขาก็จะวิ่งตามเขาก็จะขยำเลยนะ อย่างเงี้ย นะลักษณะก็เป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเรา ผู้คนร้องโวยวายระวังหมากัดเขาร้องเราก็หันมาเขาวิ่งมาพอดีเลยขณะที่เราหันมาเขาวิ่งมาปุ๊บ ระยะนี่ถึงประมาณสักคืบสองคืบมา เราก็ชี้มือหยุด เราก็ตกใจเขาก็ตกใจ เขาตกใจเลยนะเพื่อนสมาชิกเขาตกเขามองหน้าเราเขาเห่าแล้วก็ยืนมองเหมือนกับเขาไม่กล้ากัดเห็นเรา อาจจะว่าเห็นเราเนี่ย อันนี้จริงจิตวิทยาของหมาพวกเนี้ย คือถ้าเรากลัวเขารู้เลยนะก็ขยำเลยนะ เหมือนว่าเราเป็นลูกน้องเขาอะนะเราเป็นอาหารเขาอะนะประมาณนั้นอะแต่ถ้าหากว่าเรา มีสติ เราตั้งใจรับเหมือนว่าเรามีพลังอะนะ เรามีพลังเหนือเขาเราเป็นเจ้านายเขาอะนะเขาจะกัดเราบอกว่าหยุด เขาก็หยุดแล้วเหมือนตกใจเลยนะ เหมือนว่าเขานี่ คิดว่าเราเป็นเหยื่อเนี่ยไม่ใช่แล้วเราไม่ใช่เป็นเหยื่อแล้วทีนี้เราเป็นคู่ต่อสู้แล้ว หมาเขาก็คิดว่าถ้าเป็นคู่ต่อสู้เนี่ย เขาก็จะกล้าๆกลัวๆนะ ในขณะที่เขากล้าๆกลัวๆเราอาจจะมีโอกาสในการที่จะวิ่งหรือว่ามีโอกาสในการที่จะผลักตัวหรือมีโอกาสที่จะหลบ ประมาณนั้นนะต่างคนต่างคิดอย่างนั้น พอพ่อใหญ่มหาบอกว่าหยุด เขาหยุดเลยนะเพื่อนสมาชิกเขาหยุดแล้วเขาก็ เหมือนมองตกใจว่าเขาจะขยำดีไหมจะขยำเหยื่อดีไหมหรือว่าเขามาเจอคู่ต่อสู้แล้วเขาอาจจะถ้าเขาขยำไปแล้วเขาอาจจะพลาดก็ได้อะประมาณนี้เขาอาจจะคิดอย่างนั้นนะ ในช่วงที่เขายืนตกใจอยู่เจ้าของเขามาถึงบริเวณเขาก็ลากคอกลับ เพื่อนสมาชิกนี่คือเป็นประสบการณ์นะ คืออันนี้จริงในคอเราก็คิดว่าในคอเราก็คงมีพระนะเราตั้งใจว่า ถ้าหากว่าเขากระโดดมาใส่เราเนี่ยเราก็จะขาเราก็จะสวนนะ พ่อใหญ่มหาก็สูง173มันก็เป็นคนตัวสูงอะนะ คือก็เดินทุกวันก็มีแรงอะนะคือถ้าเขากระโดดใส่เราเนี่ยพร้อมบวกอะนะ <laughs> ตั้งใจว่ากระโดดมาขาแล้วก็เราก็ใส่รองเท้าแบบ หุ้มส้นแบบ คือถ้าสวนไปรองเท้าไม่หลุดแล้วก็คือเข้าพอดีแหละ นะกลางปากกลางคอพอดีอะนะ คือกะสวนคือเราสวนไปเขาปะทะมาก็ เราอาจจะเข้าเนื้อเราอาจจะเป็นแผลหรือไม่เป็นแผลเวอะหรือไม่ เป็นแผลมากอะนะ แต่ถ้าเรายืนก็เฉยให้เขาขย่ำเราอาจจะเป็นแผลลึกแผลเวอะแผลหนักนะคิดอย่างนั้น คือเขาหยุดนะ ขณะที่เขาหยุดแป๊บเดียวเจ้าของเขามาถึงตัวพอดีนะ ก็ทำให้พ่อใหญ่มหาคิดว่าไม่เป็นอย่างอื่นนะ นอกจากว่า เราก็ไหว้พระสวดมนต์ระลึกถึงคาถาชินบัญชรเราล่องทุกวันอยู่แล้วนะท่องทุกวันพ่อใหญ่มหาท่องทุกวันท่องได้ นะเรา คิดว่าเหตุการณ์คับขันอย่างเงี้ย มันช่วยได้นะเพื่อนสมาชิก เราอย่าคิดว่ามีพระสมเด็จแล้วนี่ มีดปาดไม่เข้า น้ำตำไม่เจ็บไม่ใช่นะ <laughs> คนมีพระสมเด็จเนี่ยเลือดสาดเลยนะถ้าหากว่าเจอของมีคมหรือว่าเจอเหตุอะไรเนี่ยนะ คือเราทำงานของเราปกติเดินชนโต๊ะเนี่ยก็เขียวช้ำเหมือนกันนะ คือเป็นแผลบาดเจ็บอะไรได้ทุกอย่างแล้วคนมีพระสมเด็จเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นอะไรนะ คือตามวิถีขันธ์ห้าเราเนี่ยเจอได้ตลอดอะนะ แต่ถึงคราวคับขันจริงๆอะนะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ท่านช่วยได้นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟัง องค์นี้พ่อใหญ่มหาก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะ เรียกว่าองค์ขุนนางเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหน้าด้านหลังนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า ทำไมพ่อใหญ่มหาตั้งฉายาท่านว่าองค์ขุนนางเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูอ่อนช้อยดีนะ เราไม่เคยเจอองค์หลวงสิทธิ์ ที่อ่อนช้อยงามอย่างนี้นะองค์หลวงสิทธิ์เนี่ยเราเจอก็จะเป็นแบบโอ้โหแบบ บึกบึนสุขุมคัมภีรภาพนะ แต่ว่าเจอองค์เนี่ยแบบอ่อนช้อยชะมดชะม้อยประหนึ่งว่าเป็นองค์ของหลวงวิจารณ์เลยทีเดียวนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อด้านใน ดูไปพร้อมกันนะครับ พ่อใหญ่มหาจึงตั้งฉายาท่านว่าองค์ขุนนางนะครับองค์นี้ ถ้าเพื่อนสมาชิก มีโอกาสได้ดูก็ไปเสิร์ชดูได้นะในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ ลงไว้หลายองค์แล้วนะองค์หลวงสิทธิ์เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ องค์ขุนนาง เนี่ยเราดู นี่คือ เม็ดพระธาตุนะครับที่เราเห็นนี่ ลักษณะการแตกการปริ ดูซุ้มระฆังด้านในเห็นไหมครับนี่ เขาก็จะปริออก ไหลตกทั้งสองข้างนะครับ องค์หลวงสิทธิ์ไหลต้องตกนะไหลไม่ตั้งนะไหลต้องตก เพื่อนสมาชิกดู ใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ หินศิลาที่คุณแหละครับแต่ว่าพ่อใหญ่มหาเรียกว่า เม็ดพระธาตุเนี่ยเราเห็น คราบน้ำมันตังอิ้วนะนี่ คราบน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับนี่ เป็น เม็ดเหล็กไหลแผ่ดำนะครับ เม็ดพระธาตุ งดงามนะครับ พ่อใหญ่มหาจึงตั้งท่านว่าองค์ขุนนางไงครับนี่ มีหลายเม็ดมากเลยนะ ซึ่งคิดแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่น่าจะมีนะสำหรับองค์นี้เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับ คือองค์อย่างเงี้ยไม่น่าจะมีไม่น่าจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าท่านมีท่านเกิดขึ้น จะให้เราคิดเป็นยังไงนะครับถ้าไม่คิดว่าบุญบารมีขององค์ท่านนะ เนี่ย เม็ดดำเม็ดแดงเห็นไหมครับ สวยงาม ดูเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงก็มีบ้างนะ 2-3 เม็ดเม็ดดำก็มีบ้าง 2-3 เม็ด มวลสารบังคับหรือว่ามวลสารที่พึงมีจะต้องมีนะ มวลสารพวกนี้ ที่เราเห็นแดงเหลืองอมน้ำตาลนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิก นี่คือด้านหน้าผมมาดูด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นองค์ประจำกายพ่อใหญ่มหามาก่อนนะ ฉายาท่านองค์ประจำกาย เรียกว่าองค์ขุนนางเนี่ยองค์ประจำกายที่พ่อใหญ่มหาแขวนคอก็เจอเหตุการณ์ดังที่กล่าวมานี่แหละครับ พ่อใหญ่มหาเนี่ยเจอกับสุนัขในหลายรอบแล้วนะครับ เพราะเป็นคนชอบเดินนะ แล้วหมาชาวบ้านที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยน่ากลัวนะครับ เพื่อนๆดูความฉ่ำเห็นไหมครับเนี่ย ฉ่ำ ด้านหลังก็ยังมีเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือด้านหลังนะ เนี่ยเม็ดพระธาตุเนี่ย หลายเม็ดนะครับเนี่ย ท่านเกิดขึ้นด้านหลังนะ นี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดเหล็กไหลไพดำ หนึกนุ่มแน่นแกร่ง เพื่อนๆดูนะครับ ดู เนื้อดูเส้นเห็นไหมครับ รอยปิรอยแตกรอยแยก องค์นี้เป็นเหมาะแก่การศึกษาค้นคว้าเป็นอย่างยิ่งนะ หลายท่านมาเห็นหลังอย่างเงี้ยเขาก็จะธรรมดานะบางทีเขาไม่เก็บเลยนะ ดูเม็ดมวลสารเรียกว่าหินเหล็กไหล ไพดำเม็ดพระธาตุเนี่ย เขาไม่เคยเจอเพราะว่าเขาเจอไปเขาก็เอาไปต่อไม่ได้นะไม่รู้เขาจะเช่าไปทำไม เช่าไปขายต่อไม่ได้เขาก็ไม่เช่าไปซื้อมาจมเขาก็ไม่ซื้อใช่ไหม นั่นแหละแต่ถ้าหากว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขาสะสมแล้วนะครับหลังอย่างเงี้ยหลังกระดานอย่างเงี้ยหลังล่องหมากอย่างเงี้ยหลังเสี้ยนไม้แบบเนี้ย เขาเก็บเขาสะสมกันแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เก็บไม่สะสม สมเด็จที่มีลักษณะหลังอย่างเงี้ย เสียใจนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยพ่อใหญ่มหาเห็นอย่างเงี้ยสะสมเลยนะครับเนี่ยดู เห็นไหมครับดูเม็ดพระธาตุเม็ดนี้สิครับสวยงาม เนี่ยดูด้านข้าง เห็นไหมครับนี่เม็ดแดงนะครับนี่เม็ดแดงนี่เม็ดดำเห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำคู่กันเลยนะครับ นี่ก็มาเจอเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังนะนี่คือด้านหลังขอบข้างด้านหลัง นี่คือด้านหน้าไหมเวลาปาดนะเนี่ยเขาปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดไปอย่างนี้นะครับ เราจึงเห็นก้อนมวลสารนี่โยไปตามการปาดเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยคือนี่แหละคือความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนี่ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง ปาดไปอย่างนี้นะครับ เราจึงเห็นแบบนี้ เพื่อนสมาชิกเห็นเจออย่างเงี้ยเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าไปคิดว่าเราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ ไม่มีใคร คิดจะมาซื้อต่อจากเราคิดอย่างนั้นนะ ถ้าคิดแบบนั้นเราก็จะพลาด สมเด็จวัดระฆัง ที่เป็นองค์ครูไปนะครับ อันนี้พ่อเอกมหาจัดได้เป็นองค์ครูเลยนะครับองค์นี้ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ